Crazy Egg 100เมนูของคนคลั่งไข่ ตอนกินไข่ไม่อ้วน รู้หรือไม่การกินไข่เป็นอาหารเช้าทุกวันลดรอบเอวได้ และที่สำคัญไข่ขาวยังไม่มีคอเลสเตอรอล เราจึงนำมาเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในเมนูวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการ Crazy Egg รายการทำอาหารที่พิเศษสุดๆ เพราะรายการของเราจะมีแต่เฉพาะเมนูไข่100เมนูเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าไข่เนี้ยเราจะสามารถนำมาทำเป็นเมนูอาหารได้มากมายขนาดนี้ ตั้งแต่วันนี้ไปกีจะขอนำเคล็ดลับเพื่อสุขภาพดีๆมาเสิร์ฟร้อนๆถึงมือคุณผู้ชมในรายการ Crazy Egg 100เมนูของคนคลั่งไข่ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเมนูแรกพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ โดยเมนูที่ 1 วันนี้กี่ขอเสนอ ออมเล็ตไข่ขาวผักโขม คุณผู้ชมสาวๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเมนูนี้จะทำให้อ้วน เพราะว่ากี่ขอรับประกันเลยว่าเมนูนี้แคลอรี่ต่ำอย่างแน่นอนค่ะ และก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำอาหารนะคะ เราไปทำความรู้จักกับวัตถุดิบและส่วนผสมที่จะใช้ในเมนูนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ไข่ขาวของไข่ไก่ หอมหัวใหญ่ซอยบาง แครอทสับ ผักโขมลวกสุก พริกไทยป่นเกลือป่น มอสซาเรลล่าชีสและเนยสดชนิดเค็ม
เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ โดยเราจะใส่ไข่ขาวลงไป แล้วเราก็ตีไข่ขาวให้เข้ากันค่ะ จากนั้นใส่พริกไทย และเกลือ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกครั้งนึงนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่แครอท และผักโขม แล้วก็ใส่หอมใหญ่นะคะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่ส่วนผสมตรงนี้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปตั้งกระทะเตรียมที่จะนำออมเล็ตลงไปทอดค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่เนยลงไป
E o que virá, sei lá. Deixa então como está.
สีประมาณนี้นะคะ ถือว่าไข่ข้างบนเนี่ยสุกแล้ว เราก็ค่อยๆ ซอกข้างๆไข่นะคะ ให้ร่อนออกมา เมื่อได้หน้าตาอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็นำมอสซาเรลล่าชีสวางลงไปข้างบน คือเราวางลงไปข้างบนเพื่อที่จะให้ความร้อนจากกระทะเนี่ยทำให้มอสซาเรลล่าชีสละลาย มอสซาเรลล่าชีสนะคะ เป็นชีสที่ทำจากนมควาย แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ หลังจากที่มอสซาเรลล่าชีสเริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นใส่จานได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ออมเล็ตไข่ขาวผักโขมจานนี้ของเรา และส่วนคราวหน้ากีก็มีเมนูไข่แบบหวานเย็นชื่นใจมาเอาใจคนที่รักของหวานนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดติดตามชมรายการ Crazy Egg 100 เมนูของคนคลั่งไข่ ทุกวันจันทร์ถึงพุธเวลาดีๆ 9 โมงเช้าทางช่อง 3 วันนี้ขอไปทานออมเล็ตไข่ขาวผักโขมจานนี้ก่อน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย